บริบทอย่างนี้แหละฮะ ก็มีผู้คนบอก โลกนี้แกนโลกแกนโลกมันกลับกลับขั้ว ขั้วแม่เหล็กโลกกลับขั้วมันไม่ได้กลับ ครับมันจะกลับไปไหนขั้วแม่เหล็กเลย มันก็มีแกนมันอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ มันมีแกนมันอยู่ตรงนี้ มันเอียงนี่ แต่มันปรับในลักษณะอย่างนี้มันรุนแรงมากนี่นี่ แบบนี้ จะรุนแรงมาก ใช่ โลกมันมันขนาดใหญ่มันก็ดูไม่ออก ใช่ไหมล่ะมันใหญ่มาก เอาง่ายๆ ใครก็ตามที่รู้สึกว่าโลกใบนี้มันหมุนรอบตัวเองเดี๋ยวนี้นะครับ จึงจะเข้าใจสภาวะนี้ได้ Singularity ภาษาพุทธะเรียกว่าทุกขังนะครับตรงนี้ นะร้อนรนทนไม่ได้ นะครับ นะลองให้ความใส่ใจ สนใจใฝ่รู้เป็นกรณีพิเศษหน่อยก็ดีครับสิ่งเหล่านี้ ลุงก็บอกว่าไม่มีใครจะมานั่งพูด สิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆหรอก นะครับ